โอ้ยมดแดง
อืม จกไปจกมาจะเขียวแมคโครหายติบ่เห็น <laughs>
ต้นมะกองจะอยู่ใส่สามต้นเด็กก็ไม่เห็นสามต้นเลยเนี่ย
นี่ นี่ หนึ่งสองสาม
เจ้าไว้เฮ็ดหยัง นักกู
เอา เอาแต่ซุ้มน้อยๆออก
ใส่นับจะใส่สามต้นเลยกู
นี่ หนึ่ง สองสามนี่นะสี่ต้นนี่นะ สูงสูงเนี่ยนี่แม่จ้ะ
เห็นแล้วว่า เห็นแล้วว่าเอาไว้ต้นเดียวก็พอ
เอา
เอาไว้หยังกระดอกกระเดี่ยแท้
จัดการรถก็ได้แล้วสัน
เออเอาลงโลด เจ้าของสิปลูกยางปลูกยางอยู่มัน มันนี่มันหาต้นไม้เหมือนเจ้าของขุดได้บ่
<laughs>
นั่งมือก็เดือนนึงก็ขุดไปแล้วที่เงาไม้
โอ้แม่นแล้วจ้ะ
เดี๋ยวว่าเป็นต้นดูที่สูงอ่าเนี้ยมันค่อยอย่างนี้
ตัวใดจ้ะ
ไอเนี้ยมันสูงสูง
แม่นบ่แม่น
ต้นดูว่าสูง
มันต้นดูกาบมันสิเป็นเหลี่ยมๆจังซี่ตัวจ้ะเห็นบ่ มันต้นดูเห็นบ่เปลือกมันสิเป็นสีเหลืองไอ้มันออกดำๆนะ
ต้นหยังสันกู
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่น
คันแม่นมันสิเอาไว้ให้ดอก
ตาก็บ่ได้วัด
คันแม่นเดี๋ยวเขาสิเว้นไว้ให้ดอก อืม